ขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถยนต์ เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถ สติกเกอร์ติดหน้าร้าน โลโก้ รูปภาพ ป้ายโฆษณา ป้ายต่างๆ ตู้ไฟ กล่องไฟ แกะลายกระจก เขียนผ้า กรอบรูป งานพล็อต ป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้น เครื่องตัดสติกเกอร์ เครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีน การอ่านไฟล์ การอ่านไฟล์งานรวดเร็ว สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บิต ซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป เก้าพันหกร้อย บิต การสั่งตัดงานด้วยโปรแกรม CorelDRAW Plugin และ ArtCut ใบมีดมาตรฐาน มิมากิ หน้าจอทัชสกรีน และสามารถใช้งานและสามารถใช้ เอส ดี card ได้ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย Serial Port และ ยู เอส บี มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วน ใช้งานง่าย เสียงเบา ตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะ หรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเครื่องไม่หยุดอ่าน แรงกด ศูนย์ถึงหนึ่งพัน กรัม ความเร็วในการตัดงาน ห้าร้อย มิล และไม่จำกัดความยาวในการตัด ขนาดเมตรสามสิบ พิเศษ สองหมื่นหกพัน บาท เครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐาน มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วน ชุดใบมีดตัด หัวเขียน สายต่อพ่วง serial และ ยู เอส บี สายไฟ แผ่น driver และคู่มือ ตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้ พิเศษ ขายลดราคา เครื่อง หกสิบสาม เซน ราคา สองหมื่น บาท จากปกติ สองพันสามร้อย บาท สนใจ โทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ด่วน